ผมพบกับช่องหนูใบเตยนะครับผม วันนี้ก็พาน้องมานะครับผม <coughs> ออกมา อยู่นอกบ้านนะครับผมกับบรรยากาศนะครับทุ่งนานะครับผม <coughs> ก็เป็นวันแรกนะครับตื่นเต้นเลยหนูใบเตยนะครับผม รู้สึกว่าน้องจะตื่นเต้นนะครับผม <laughs> ก็ต้องใส่กระเจะนะครับผม กระเจะสองข้างนะครับผม เพราะว่าน้องตื่นเต้นมากเลยน่าจะกลัวนะครับผม โอ้ยดูดัน ดูดันโซ่นะครับผมตึงโซ่นะครับผม นาทีระทึกนะครับผม นาทีระทึกโซ่จะขาดหรือเปล่านะครับหนูใบเตย <laughs> ไปก่อนนะใบเตย โอ้ยกลัวกลัวกลัวนะครับผมกลัว โอ้เล่นแล้วเล่นแล้วใบเตย โอ้ยน้องกลัวนะครับโอ้ดึง เตยเอ้ยกลัวทำไมลูกโอ้ยวิ่งตามแล้ววิ่งตามแล้ว วิ่งตามแล้ว <laughs> น้องกลัวนะครับผม น้องก็ไม่ได้ออกบ้านมานานนะครับผมไม่ได้ออกนอกบ้านนานนะครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นกลัวนะครับผมโอ้ยน่าสงสารจังเลย <laughs> น่าสงสารจังเลยหนูใบเตยนะครับ โอ้น่าสงสารมากเลยนะครับผม วิ่งแล้วตื่นเต้นจังเลย โอ้พ่อจะกลับบ้านอยากไปด้วยนะครับผม พ่อควานจะกลับบ้านนะครับผมจะวิ่งตามพ่อนะครับผมไม่อยู่นะครับ ไม่อยากอยู่นะครับผม โอ้ยจะคุ้นกับสถานที่ง่ายไหมเนาะหนูใบเตยนะครับผม โอ้ดึงใหญ่เลยนะครับผม จะขาดไหมเนาะโซ่เนาะ เอาใบเตยอุ้ยดูนางทำนะครับผมทุกวิถีทางนะครับผม เพื่อจะได้ไปกับพ่อควานนะครับผมกลับบ้านนะครับผมโอ้ย หาใบเตย โอ้ยทำทุกๆวิถีทางเลยนะครับผม เอามาลุ้นกันจะอยู่หรือเปล่าโซ่นะครับผมโซ่ขนาดนี้นะครับผม นาทีระทึกนะครับผม ก็ยาวนะครับผมโซ่ก็ยาวนะครับผมก็ประมาณ ยี่สิบเมตรได้นะครับผมยี่สิบเมตรได้นะครับผม ให้น้องได้กินตอฟางนะครับผมพ่อควานให้น้องได้กินตอฟางได้มาถูต้นไม้นะครับผม เล่นดินเล่นโคลนนะครับผม <laughs> พอดีน้องกลัวนะครับผมน้องกลัว <laughs> น้องกลัวนะครับผมพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับกลัววิ่งตามพ่อควานเลยนะครับผม <laughs> อนุใบเตย กลัวอะไรเนาะ โอ้ยโอ้ยเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้วเริ่มหยิบเริ่มจับแล้วนะครับผม เริ่มหยิบเริ่มจับแล้วหนูใบเตย อ่ะดูหางตั้งเลยหางชี้เลยนะครับผม <laughs> โอ้ยหางตั้งหางชี้เลยนะครับผม โอ้ยกลัวขี้แตกเยี่ยวแตกเลยนะครับผม <laughs> โอ้ย อยากไปด้วยนะครับผมโอ้ยน่าสงสารจังเลยน่าสงสารจังเลยลูก กลัวขี้แตกเยี่ยวแตกเลยใบเตยเอ้ย น่าสงสารจังเลยนะครับผมพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม น้องก็ ไม่ได้ออกจากบ้านนะครับผมนานเลยนะครับผมนานเลยนะครับผม พ่อควานพาออกมาทีก็ ติดนะครับวิ่งตามนะครับผม ไม่อยากอยู่นะครับผมไม่อยากอยู่ วิ่งตาม อาใบเตย เอาเริ่มเริ่มอยู่ได้แล้วนะครับผม เมื่อกี้พ่อควานก็เดี๋ยวพ่อควานก็จะแกล้งเดินหนีอีกนะครับผม จะแกล้งเดินหนีนะครับผม แกล้งเดินหนีนะครับผม เล่นโซ่แล้วเล่นโซ่แล้วนะครับผมหางชี้เลยนะครับผม แกล้งเดินหนีนะครับผม พ่อควานก็จะเดินออกห่างๆนะครับผม คอยดูปฏิกิริยาหนูใบเตยนะครับผมด้วยความกลัวนะครับ อุ้ยอุ้ยโยกแล้วโยกแล้ว โอ้ยโซ่ตึงเลยนะครับผมโซ่ตึงเลยนะครับผม โอ้ยสงสารนางจังเลย โอ้ยสงสารนางจังเลยโอ้ยกลัว กลัวอยากกลับด้วยนะครับผม ต้องใส่กระเจะไว้นะครับผมไม่งั้นก็โซ่ขาดนะครับผม อ่างั้นโซ่ขาดเลยนะครับผม แต่น้องก็เดินได้สบายนะครับเดินได้สะดวกนะครับผมเพราะว่าพ่อควานก็ ใส่กระเจะห่างนะครับผมกันโซ่ขาดนะครับผมเดี๋ยวก็จะวิ่ง ไปกินของเขานะครับผม ก็จะ พลอยให้เสียทรัพย์นะครับผม เสียหายได้นะครับผม อาใบเตย โอ้ยอยู่นู่นเลยหนูใบเตย กลัวนะครับกลัว ก็ให้อยู่ในร่มไม้กินตอฟางนะครับผม เพราะว่าพ่อควานก็ อ่าเนาะอ่าไลฟ์สดไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เลยนะครับผมเงียบมากเลยนะครับผม อ่าก็ หญ้าก็น้อยนะครับผมก็พาน้องออกมากินข้างนอกนะครับผม อ่า พอ ให้เบาเรื่องหญ้านะครับผมเพราะว่า เราไม่มีอะไรที่จะไปหาหญ้านะครับ ซื้อหญ้านะครับผม พี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม ไลฟ์สดก็ ขอเชิญนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมร่วม เข้าไลฟ์สดนะครับผมชมไลฟ์สดหนูใบเตยด้วยนะครับผมอาหารหนูใบเตยนะครับผม ดูดูนางนะครับผมน่าสงสารน่าสงสารนะครับผมวิ่ง โอ้ยถือโซ่วิ่งเลยนะครับผมมาแล้วนะครับผมโอ้ยจะขาดไปเนาะโซ่นะครับผม จะขาดไปเนาะโอ้ดูนะครับผมโอ้สงสารนางจังเลย โอ้อยากมาหาพ่อนะครับผมแต่ว่า นะครับผมก็ต้องเข้าใจนะครับผม ต้องแบ่งเบาภาระเรื่องหญ้านะครับผมเพราะว่าพ่อควานไลฟ์สดเงียบมากเลยนะครับผมเงียบมานานแล้วนะครับผมเงียบเป็นเดือนเลยนะครับผม ไลฟ์สดไม่ค่อยได้นะครับผมพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม ทาง TikTok ก็แล้วนะครับผมทางเพจ Facebook ก็แล้วนะครับผมเงียบเหงามากเลยนะครับผม ก็ต้องพาน้องออกนอกบ้านนะครับผมมากินตอฟางกินหญ้านะครับผม แต่หนูใบเตยไม่ชินเลยนะครับผมไม่ชินเลยกลัว เอาใบเตยไม่ชินเลย ดูนะครับผมดูนางทำนะครับผม อ่อนนะครับผมอยากกลับบ้านด้วยนะครับผม โอ้ยน่าสงสารน่าสงสารนะครับผมพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม น่าสงสารน่าสงสาร <laughs> วิ่งแล้ว <laughs> วิ่งหางตั้งเลย โอ้ไม่ไปไหนเลยนะครับวนหาพ่อควานอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ยน่าเอ็นดูมากเลยนะครับผมฝากเอ็นดูน้องด้วยนะครับผมพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมเอ็นดูหนูหนูใบเตยด้วยนะครับ <laughs> เล่นดินแล้วนะครับผม ก็ต้องอยู่กับน้องสักแป๊บนะครับผม เพื่อให้น้องนะครับผมกล้าอยู่นะครับผมชินกับสถานที่นะครับผม อืมก็เริ่ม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 จะ ได้แล้วนะครับผมถ้าเล่นดินเล่นดินแล้วนะครับผม ถ้าเล่นดินหว่านดินนะครับผมก็เริ่มจะอยู่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าน้องก็เช็คดูโซ่ก็ไม่ขาดนะครับผมหลักไม่โยกนะครับผม ต้นไม้ใหญ่นะครับผม โอเอ็นดูนางจังนะครับผมน่าสงสารน่าสงสารนะครับผม แต่พออ่าความจำเป็นนะครับผมเรื่องหญ้านะครับผม อาใบเตยนะครับผมไม่มีคะแนนที่ไปซื้อหญ้าแล้วนะครับผมเพราะว่าไลฟ์สดเงียบมากเลยนะครับผมเงียบจริงๆนะครับผมเงียบเหงาเลยนะครับผม ไม่มีคะแนนที่จะไปแลกหญ้าแล้วหนูใบเตย <laughs> พาน้องมากินหญ้าข้างนอกบ้านนะครับผมกินต่อฟาง ก็กลัวหนูหนูใบเตยก็กลัวนะครับผม กลัวยังไม่กล้ากินนะครับ เห็นพ่อควานเดินกลับก็ สะดิดสะดิ้งเลยดึงโซ่เกือบขาดนะครับผมดึงโซ่เกือบขาด <laughs> โอ้ยสงสารนางจังหนูใบเตย หาใบเตยโอ้ยสงสารนางจังเลย <laughs> โอ้ยดูทำนะครับผม อาใบเตย อาใบเตย ตื่นเต้นจังเลยนะครับผมนานๆนะครับผม อุ้ยกว่าจะได้ออกนอกบ้านนะครับผมนานๆนะครับผมนานเลยนะครับผมหนูใบเตยนะครับผมตื่นเต้นเลยนะครับผม <laughs> อยู่คนเดียวไหวเปล่าหนูใบเตย อยู่คนเดียวไหวเปล่านะครับผมหูกลางหางกระดกแล้ว <laughs> หางวงชี้แล้วหูกลางหางกระดกแล้วหนูใบเตย <laughs> หูกลางหางกระดกแล้วนะครับผมลูกสาวแม่ๆนะครับผม เอ็นดูนางด้วยนะครับผมหนูใบเตย <laughs> วัยเก้าขวบนะครับผมก็วันที่หนึ่งนะครับผมมกรานะครับผมก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนูใบเตยนะครับผม วันที่หนึ่งมกรานะครับผมก็เชิญนะครับผมแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับผม ร่วมอวยพรวันเกิดให้หนูใบเตยได้นะครับผม <laughs> หนูใบเตยนะครับผมจะครบสิบขวบนะครับผมในวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับผม ก็ ขอเรียนเชิญแม่ๆนะครับผมเข้ามาอวยพรวันเกิดให้น้องได้นะครับผม เซ็นสิบขวบเต็มเป็นสาวเต็มตัวหนูใบเตย <laughs> อ่าเป็นสาวเต็มตัวแล้วเด็กหญิงใบเตยนะครับผมจะเป็นนางสาวใบเตยแล้วนี่ <laughs> จะเป็นนางสาวใบเตยแล้ว <laughs> หายกลัวยังใบเตย หาลูก หายกลัวยัง อืมเริ่มเริ่มกินแล้วนะครับผมเริ่มกินหญ้าแล้วนะครับผม อ่าเริ่มกินหญ้าแล้วนะครับผมใหม่ๆก็อาจจะกลัวระแวงนะครับผม อืมคอยดูพ่อควานจะกลับจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> อ่าพ่อควานเดินกลับจะเป็นยังไงนะครับผมสะดิดสะดิ่งนะครับผมน่าจะสะดิดสะดิ่งเยอะเลยนะครับผมพี่พี่พี่ เอฟ ซี นะครับผม <laughs> เออ โอ้ยสงสารนางจังเลยนะครับผม ดิ้นจนถ้าไม่ใส่กระเจะโซ่ขาดนะครับผม ถ้าไม่ใส่กระเจะไว้นี่โซ่ขาดแน่นอนนะครับผม <laughs> ก็ต้องใส่นะครับผมเพื่อให้น้องนะครับผม เพื่อความเคยชินนะครับผม กับสถานที่นะครับผมนอกบ้านนะครับผม เพื่อจะได้แบ่งเบาภาระเรื่องหญ้านะครับผมให้กับพ่อควานด้วยนะครับผมเพราะว่าพ่อควานก็ไม่มีคะแนนนะครับผม ที่จะมาแลกหญ้าให้กับหนูใบเตยนะครับผม กลับแล้วนะใบเตย เดี๋ยวมาดูเรื่อยๆนะครับผม เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับผมมาดูน้องเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวก็มานั่งเล่นนะครับผมดูน้องนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับช่องหนูใบเตยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ